คุณว่าอะไร คือเหตุผลของการใช้ชีวิต
เราเกิดมาเนี่ยโลกมันไม่ได้มีแค่ในพื้นที่ที่เราอยู่ บนโลกมันมีสถานที่แบบนี้ด้วยเหรอทำไมเราไม่เคยรู้ทำไมเราไม่เคยรู้จัก
การเดินทางของผมมันมีจุดมุ่งหมายอยู่แล้ว แต่ระหว่างสองข้างทางมันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านั้น
พี่โจไม่ใช่ช่างภาพพี่โจเป็นนักเดินทาง สิ่งที่เรามองเห็นผ่านการเดินทางมันคือ Art on the Move
ถ้าการถ่ายรูปเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและเราทำให้กล้องเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเราได้เราก็มีโอกาสที่เราจะได้รูปดีๆตลอดเวลา
เราก็จะทำยังไงให้ story ที่เรามีอยู่ในหัวหรือว่าระหว่างทางที่เราเจอนั้นนะมันออกมาเป็นภาพที่มีรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยให้ที่เป็น audience ดูเราเข้าใจ
มันกลายเป็นอาชีพที่เราสามารถเลี้ยงลูกเองได้พาลูกไปไหนมาไหนด้วยแบบยี่สิบสี่ชั่วโมง
มันคือการเอาศิลปะมาไว้กับชีวิตของเรา
บางทีมันก็เหนื่อยนะแต่เราก็อยากจะไปให้ถึงจุดหมายพอเราได้ไปเห็นวิวสวยๆเราก็รู้สึกว่าเราหายเหนื่อย
ได้ตามถ่ายภาพในมุมที่แปลกใหม่ฮะคนดูไม่ดูผมไม่สนใจฮะแต่ผมทำอย่างนี้มานานมากฮะ
พี่ไม่เชื่อว่าพี่ถ่ายรูปต้องสวยอะแต่พี่จะถ่ายยังไงเพื่อดึงความเป็นธรรมชาติแล้วทำให้ภาพของเขามันมีคุณค่าที่สุดอะ
รูปที่ถ่ายเนี่ยมันควรจะมีเรื่องราวตั้งใจตั้งแต่ตอนนั้นนะว่าเราจะต้องมีรูปสัตว์ไทยในสวนสัตว์ของเราเอง
ภาพสัตว์เราจะบังคับหรือว่าเราจะหาช็อตที่ว่ามันสวยๆอ่ะบังคับมันไม่ได้เราต้องจังหวะพอดี
อย่างผมเวลาผมถ่ายคนที่มีความสุขในการเล่นผมก็มีความสุขในการถ่าย
ชีวิตผมคือป่าป่าคือชีวิตผมแค่ผมได้ก้าวออกไปผมถือเป็นความสุขแล้วนี่แหละสิ่งที่ผมต้องการ
ใครทำแล้วทิ้งอะไรไว้ให้คนบนโลกใช้ต่อได้มากกว่ากัน
แค่เติมเต็มความสุขกับตัวเองกับอาชีพแล้วเราจะอยู่กับมันได้ไปตลอด
ผมก็คิดว่าผมไม่ได้มีพรสวรรค์ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเรากล้าทำในสิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำมันก็ประสบความสำเร็จแล้ว
นี่คือศิลปะจากความรู้สึกที่คุณเห็น
ภาพถ่ายเนี่ยมันคือการบอกเล่าเรื่องราวโดยที่เราไม่ต้องพูด
มันจะถ่ายเบลอถ่ายไม่ชัดเอาโฟกัสยังไงก็ได้
เวลาเราทำเราไม่ได้คิดอะไรเลยมันคือความสุขที่ถ่ายทอดออกมา
การที่ผมถ่ายรูปแต่ละม้วนผมจะต้อง develop ตัวเอง
เราไม่ทิ้งทุกโอกาสที่เราจะได้รูปอ่ะ
ผมก็แค่ชอบถ่ายมันคือความสุขทุกวินาที
มันคือการถ่ายแล้วเกิดคุณค่า
สิ่งมีชีวิตพวกนี้เขาควรจะได้รับการปกป้อง
แรงบันดาลใจที่ยังทำให้อยากถ่ายรูปทุกวันก็คือครอบครัวเนี่ยแหละ
มันก็ทำให้เรามีความสุข
ครั้งแรกกับแกลเลอรี่ออนไลน์สุด Exclusive ที่ขับเคลื่อนด้วยความหลงใหล ถ่ายทอด ในสิ่งที่เป็นคุณ ด้วยความสร้างสรรค์อย่างไร้ขอบเขต เพราะทุกเรื่องราวมีชีวิต Keep Passion Alive ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอด Passion ของคุณ ผ่านภาพและวิดีโอไปพร้อมกันที่นี่ Alive United.